งัด2สวย ต่อครับ สโล สวยครับ โอเค ฟังโก้ดัก ดึงสวยฟังโก้ อีกทีครับ งัดอีกตัว เราค่อยๆเล่นนะ งัดไม่โดนตัวตึงๆนะเมื่อกี้ งัดให้ ต่อยอีกที อีกทีโอเคได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่ เชนทีซีเพื่อนโอเคโหตอนนี้เราเจอคาริสระดับโลกเลยนะผมเพิ่งสังเกตเห็นนะเนี่ย
Welcome to Mobile Legends!
สวัสดีครับวันนี้พวกผมเซราก้าอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Paquito นะครับผม มีคนบอกว่าขอสอน combo Paquito นะครับแต่จริงๆตัว Paquito ผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าจริงๆตัวมัน combo ไม่ตายตัวนะ ผมเลยแบบอยากมาเล่นให้ดูมากกว่านะครับผมแทนที่จะเอาเป็นแบบ combo ตายตัวเช่นแบบ1 2 3อย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าเอามาดู gameplay กันดีกว่า จะได้รู้ด้วยว่าผมใช้ skill ในจังหวะแบบไหนเพราะว่ามันแล้วแต่จังหวะจริงๆนะครับผม สำหรับ Paquito นะ ตอนนี้เราเจอคาริต้าด้วยผมต้องระวังด้วย
俺の体、俺の命。
Paquito สามารถเป็นตำแหน่ง EXP ก็ได้นะครับไม่ก็เป็นตำแหน่ง ของป่าก็ได้นะครับ Paquito
戦って意識がなくなる瞬間まで戦い続ける。
สวยเพื่อน ได้อยู่ได้อยู่ได้เจ็บได้เจ็บ
これは終わりのない旅だ。
First blood. Well played.
今まで経験してきた苦労は全て人生の糧になる。
นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับต้นเกม ชิวๆไปตอนนี้
足を動かせ。
หลิงโดนฟังโก้กดอยู่นะครับ Paquito พยายามเก็บ stack นะครับถ้าเก็บได้นะ ฟังโก้เราโดน อันนี้เราทิ้ง stack ไว้ก่อนนะ เล่นเลยนะครับผม โอเค พยายามเก็บ stack ได้เก็บนะครับ
命がある限り挑戦し続ける。
นี้เรามีสิทธิ์เสียหลอดสูงนะเราปล่อยเลย ไม่ใช่หลอดเสียเต่าสูงนะครับเราปล่อยก็ได้นะ และให้เขาเอาเต่าไปนะครับ ที่ผมใช้ stack ทิ้งนี่ผมเอา movement นะครับได้ move speed เพิ่มขึ้นนะ งัด2สวย ต่อครับ สโล สวยครับ อันนี้เล่นได้อยู่นะ
自分の拳で尊厳を勝ち取る。
เรางัดกลับนะครับผม ไม่ถึงนะนิดเดียวนะครับผมไม่เป็นไร ถอยเพื่อน อย่าไปฝืนนะถ้าไม่ได้ก็อย่าฝืนนะครับ ฝืนแล้วเดี๋ยวล่วง นี่ผมใช้2จะเป็น burst damage นะครับ ส่วน3ก็จะเป็น damage นิดนึงแล้วก็ได้ damage ด้วยแล้วก็ได้ CC ด้วยนะครับผม chain CC นะจังหวะนี้
道。俺には必要ない。
เราได้เคียวและลด cooldown แล้วก็มีเจาะเกาะนะครับ passive ติดตัวก็ค่อนข้างโหดนะ เปิดได้จะสวยมากนะครับจังหวะนี้ อุ้ยตันสวย อันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเรารอจังหวะนะ ปึ๊บโอเคถึง อันนี้ออกเลยนะคือถ้าไม่ออกคืออย่าช้าครับตัวมันระยะมันค่อนข้างใกล้นะครับ โอเคเพื่อนได้ เย็บ โอเคเขาหนี อันนี้ผมเสียฟาร์มนะคือต้องรอเลยนะจังหวะนี้ โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ได้นะจะดีมาก อันนี้บอกเพื่อนก่อนนะครับว่าเราเสียฟาร์ม การติ๊กบอกเพื่อนก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าพยายามใช้บ่อยๆให้เพื่อนได้รู้ว่าตอนนี้เราพร้อมไม่พร้อมถ้าไม่พร้อมเราปล่อยก่อนครับเพราะไม่งั้น เราฝืนเอาไปตายทั้งทีมนะ เขาเรียกว่าได้ไม่คุ้มเสียครับ ก็เลยรอดีกว่าตอนนี้ผมเก็บ stack 3เลยแล้วกัน มาแล้วแต่จังหวะนะครับไม่มีการ combo ตายตัวนะครับ ผมก็เลยไม่อยากให้แบบท่านผู้ชมคิดว่า Paquito มันมีการ combo แบบเนี้ยแบบ 1 2 3 3 2 1 อย่างเงี้ยตลอดนะครับ ก็เลยแบบให้ดูเป็นแบบแนวทางการเล่นดีกว่า เพื่อนสวยนะจังหวะนี้โอ้โหจังหวะนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่เจ็บนะครับจังหวะนี้เราเจ็บ เราก็ค่อยหาจังหวะเล่นนะครับ เพื่อนเราไปกันหมดเลยตอนนี้ เรายังไม่ลึกมากนะ โอเคตามคาด ได้เจ็บครับตรงนั้นอ่ะได้เจ็บ เดี๋ยวเรา skill 2 burst เลยนะเราอยากได้ burst นะครับจังหวะนี้ โอเค
Slain the turtle. Launch attack. An enemy has been slain. Launch
เมื่อกี้ถ้าหลิงหันกลับมาเล่นหลิงตายได้นะครับก็เลยเขาก็คิดถูกนะที่เขาเลือกที่จะถอยไปก่อน เดี๋ยวผมต้องไปการบนก่อน ตันไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ยังไม่มาแต่เขายังมานะ แต่เขายังเอานะตัวเนี้ย อันนี้รอนะครับ นี่เราเบิ้ลเกาะไปก่อนนะฮะเราไม่อยากเจ็บตัวมาก เดี๋ยวเหมือนจะไฟกันแล้ว ได้อยู่ได้งัด โอเคสวย ก๊อตเรานิ่งอยู่นะครับก๊อต ถ้าก๊อตเราไม่นิ่งเมื่อกี้น่าจะตายเลยนะ นี่เพื่อนเอาสวยครับเรางัด2เราได้ซีซีนะ มันต้องอยู่ที่จังหวะนะครับ ว่าจังหวะนี้ควร burst ตายหรือว่าควรซีซีอันนี้เราไล่เลย ปล่อยนะเราได้ไล่นิดๆหน่อยๆพอใจละ ต่อยหนึ่งเก็บ stack ครับ เพื่อนได้ดึงจบนะจังหวะนี้ โอเคถ้าไม่ได้เราแยกย้ายครับเสียเวลา เก็บ stack ต่อ
Ult is not ready.
เกือบทัน
自分の拳で尊厳を勝ち取る。
โอเคเล่นเลยจังหวะนี้ ไล่เขานะครับไล่
Team destroyed a turret.
ต้อง ulti ออก ถ้าไม่ ulti ออกตายนะครับ ฟังโก้ดัก ดึงสวยฟังโก้ จีครับ งัดอีกตัว เราค่อยๆเล่นนะ งัดไม่โดนตัวตึงๆนะเมื่อกี้ งัดให้
Legendary.
ต่อยอีกที อีกทีโอเคได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่ chain CC ให้เพื่อนโอเค ได้ลุ้นฮะแต่โอ้โหผมไม่มีป่าดิ skill ฟาร์ม แต่ถ้าไม่มีเราก็เสี่ยงดวงนะฮะจังหวะนี้เอาให้เร็วที่สุด โอ้โหเขาเสียละอันเนี้ยเสียละ 100% ฮะเราไม่มี skill ป่านะ โอ้โหตาย GG ฮะ เมื่อกี้เราต้องถอยนะคือบางทีเราไม่ได้เล่นกับเพื่อนฮะการ call กันก็สำคัญนะ เมื่อกี้ผมสั่งถอยก็ได้นะแต่เพื่อนเราตีไปแล้วนะครับผม ก็คือต้องเสี่ยงดวงฮะจังหวะนี้ แต่ในเมื่อป่าไม่ได้หลอดอะไรเงี้ยก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับว่ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ก็ จะโทษทีมอย่างเดียวก็ไม่ได้จะโทษฝ่ายเราอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับต้องดูสถานการณ์ตอนนั้นด้วยนะ พยายามดูที่เพื่อนติ๊กหน่อยฮะว่าจะดีมากนะถ้าคนที่แบบสังเกตบ่อยๆนะครับ ว่าแบบโอ้เพื่อนเขาใช้อะไรไปยัง ultimate พร้อมยังอะไรอย่างนี้นะครับจำเป็นนะฮะจำเป็นมากๆนะครับพวกนี้ การ call เกมนิดหน่อยก็สามารถทำให้ทีมเราชนะได้เลยนะ อย่างเมื่อกี้ผมบอกเพื่อนถอยเนี่ยเราไม่เสียหลอดแหละ ผมอุตส่าห์กดไปว่าไอ้ skill ฟาร์มผมยังไม่เสร็จนะแต่บางคนก็ไม่ได้ดูนะครับ บางทีอาจจะต้องเขียนแชทอะไรเงี้ยแต่แชทบางคนก็อาจจะช้านะครับเขียนว่าโอ้อาจจะ ไม่ทันแล้วอะอะไรเงี้ย แล้วก็เคลียร์ creep ไปก่อน ผมจะค้างไว้ที่2 stack นะครับเพราะว่า2 stack มันสามารถเบิ้ล2ได้นะก็คือไว้ไล่ได้แล้วก็ไว้หนีได้นะครับ ulti นี่คือจะใช้ก็ใช้ไปเลยนะบางทีมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับบางจังหวะเพราะว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ มันไม่ได้แบบแรงเวอร์ขนาดนั้นส่วน skill 2จะได้ burst ซะมากกว่านะครับ เนี่ยครับจังหวะนี้2 burst ตายเลยนะฮะ แรงมากนะครับ skill 2ของ Paquito อะ burst แรงมากส่วน skill 1ก็สามารถช่วยตัวเองได้อีกก็คือเอาไว้ปกป้องตัวเองนะครับ อันนี้ไล่ได้นะครับชิวๆ ปึ๊บ burst หาย โอเคครับจังหวะนี้สวย โอ้โหงานไม่โดน แต่เราก็ burst โอเค เมื่อกี้ถ้า skill 2ของ Paquito ไม่โดนก็คือจบเลยนะครับ แต่เมื่อกี้ผมงัดไม่โดนด้วยแหละ <laughs> ถ้างัดโดนมันจะง่ายกว่านี้นะครับ แต่งัดไม่โดนก็เรียบร้อยเลย
戦って戦って
หลิงมาขโมย
意識がなくなる瞬間まで戦い続ける。
โอเค ได้เจ็บอะหลิงคนนี้ได้เจ็บนะ ต้องแดดออกนะครับแดดไม่แดดออกก็เรียบร้อย เราตีป้อม อย่าให้เขาได้ป้อมอยู่ฝ่ายเดียว สวย รอเชนซีซีครับ
Killing spree.
จะเอาว่าเหรอเพื่อน เพื่อนเจ็บนะ
後悔のないよう今全力を出せ。
งัดจบ
ノックアウト。
รีบไปครับ
Initiate retreat. Ally has been slain.
โอ้โหนิดเดียวเพื่อนเมื่อกี้ลุ้นเลยนะ นิดเดียวจริงๆอันนี้สบายครับอย่างนี้คือสบายครับ
今まで経験してきた苦労は全て人生の糧になる。
อันนี้เขาเข้าไม่ได้ละ โอเคอันนี้สบาย คืออันนี้ถ้าผมไม่ได้หลอดอีกก็คือผมพลาดเองละ <laughs> เขาเรียกว่าจะแก้ตัวก็ลำบากจังหวะนี้นะครับ skill ฟาร์มก็พร้อมอะไรก็พร้อม ตอนนี้กลับไปเอา buff ก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวหลิงเขาจะมาขโมยนะ โอเคก็เราเอาให้แล้ว <laughs> ก็บอกเดี๋ยวจัดการเอง โอ้โหลำบากครับก็เราไปก่อนเลยครับ โอ้โหถ้าได้ดึงนี่ตึงๆนะตอนนี้
自分の拳で尊厳を。
MM เราไปอีกคน MM เรายืนแหลมกับก๊อตยืนแหลมมากนะครับไอ้ถ้าไม่ยืนแหลมก็น่าจะได้หมดแล้วนะ อันนี้เราตามได้นะครับ ให้เราตามเองให้เราจัดการ อันนี้เขาเอาบัฟเสร็จแล้ว
命がある限り挑戦し。
เขาคิดว่าผมไม่กล้าเล่นนะผมเอานะบอกเลยผมเอานะ อย่าคิดตลกนะผมเอานะ เอาเรียบร้อยโอ้โหคิวหนึ่งไม่โดนอีกแล้วฮัลโหล
道
พลาดเองครับผม
俺には必要ない。
คิวสองไม่โดนนะ นี่เขาต้องขึ้นกำแพง ถ้าไม่ไต่กำแพงไม่รอดนะครับจังหวะนี้ มีอย่างเดียวครับต้องให้ฟังโก้ดึงโดนนะไม่งั้นเขาก็ แดดหนีสบายๆหลิงแบบไปแบบสบายๆ ถอยนะฮะจังหวะนี้เล่นยากนะ
己の恐怖心。
An enemy has been slain.
ระวังพยายามอย่ายืนตรงป่านะครับ คาริต้าชอบดัก คาริต้าตัวมันดักโหดนะครับ คือถ้าแบบโดนก็คือโหตายตุยเลย ไม่ใช่ตายแบบธรรมดาเขาเรียกว่าจะโดน spell หิน ปิดด้วยนะฮะก็คือต้องระวังไว้แบบไม่นิดระวังไว้เยอะเลย โอเคได้ตีเรียกว่าได้ต่อย หมัดฮุกตรงเข้าหน้า <laughs> ถ้าอย่างนี้โอเคอยู่ โอเคได้ chain CC จังหวะนี้ เขาสายกายภาพนะคนนี้ต่อยเอาเกาะเลย งัดโอ้โหนี่งัดสองรอบไม่โดนหลบบททุกรอบ น่าจะจบแล้วนะครับตอนนี้ โอเคเราตีจบเลย GG ครับ ตอนนี้ก็ตึงๆนะหลิงหลบค่อนข้างเล่นค่อนข้างไวอยู่หลิงนะครับผม หลิงก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ skill play ต้องสูงนะครับผม ถ้าไม่สูงนี่เล่นพี่แกยากอยู่นะ GG ครับตอนนี้ โหตอนนี้เราเจอคาริสระดับโลกด้วยนะผมเพิ่งสังเกตเห็นนะเนี่ย <laughs> โอเคครับดีเยี่ยมไปเลย ตอนนี้ฆ่าไป19ตัวนะครับ damage 120,000นะไม่ใช่120,000นะครับ120,000ก็เยอะอยู่แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแทง60,000โอเคนี่ก็มาตรฐานนะสำหรับ แนว fighter assassin นะครับผมเอาตัวเข้าแลกดูดเลือดอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกัน